ที่ชั้นหนึ่งอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายหน้าพระรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาพร้อมลงนามถวายพระพรขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร อาทิภาควิชานาฏยศิลป์คณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครอบครัวพานุพงศ์ชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนากาญจนบุรี ราชยานยนต์สมาคมแห่งประเทศไทยอาสาสมัครบรรเทาสาธารณภัยแห่งประเทศไทยกรมแพทย์ทหารอากาศโรงเรียนเตรียมทหารสหกรณ์ออมทรัพย์กรมชลประทานจำกัดสมาคมสตรีไทยสากลสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดสภาองค์กรส่งเสริมสร้างสรรค์สานสัมพันธ์ฝ่ายพลเรือนคณะชมรมครูเก่าเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสมาคมแม่บ้านสาธารณสุขกาญจนบุรีสถานีตำรวจภูธรกบินบุรีมวลชนจิตอาสาจราจรและภัยพิบัติอาสาสมัครคุมประพฤติจังหวัดฉะเชิงเทราโครงการกำลังใจ โรงเรียนสารคามพิทยาคมสมาคมนักโรคพืชแห่งประเทศไทยโรงเรียนอาสาวิทยาจังหวัดสมุทรปราการองค์การบริหารส่วนตำบลโคกเคียนจังหวัดนราธิวาสสมาคมธุรกิจสายการบิน โดยสำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรผ่านระบบออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช